สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาไหว้พระมาทำบุญ มาขอพร จากพระนะครับ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ซึ่งเป็นวัด ประจำจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาดูความงดงามของสถาปัตยกรรมของพระธาตุ สีทองนะครับงดงาม ดูบริเวณโดยรอบวัดครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพระธาตุกันครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มีประชาชนนะครับ มาไหว้พระขอพรกันนะครับ ดูข้างในพระธาตุกันนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ